สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ
โอ้ย อ้ายกับ
พี่ชาย
รอๆ ปิ้งปลา
สุดหล่อก็มาปิ้งปลา แล้วก็นี่ก็
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ กับผู้สาว สาวพลังงาน
จ๊ะเอ๋ อันนี้ก็ผู้สาว
แม่ครัวของเรา ทุกคนมีแต่คนสวยๆ งามๆ
ผู้สาวกำลังจะตำบักหุ่ง
เล่นหน่อยยังบ่มี
อันนี้ก็ ส้มตำปลาร้า แม่ครัว
ปลาแดกใส่ตัวใด ตัวนี้บ่
ใส่คนกัน ปลาแดกใส่กัน
ใส่ปลาร้า
ตัวนี้จะมา
ตัวนั้นก็ใส่อยู่ใส่
จานอันนั้นจานดินอยู่ในห้อง
เอาแนวมาเตือนนะจี้
เออ บ้งอัน
พอดีอยู่นั่นอยู่
ใส่เป็นตัวเลย
ตัวนี้ ใส่หน่อย
จานดินนั่นมันมีจานอันเด่น จานอันนี้อยู่ในห้อง
เอาแน่อยู่ห้องนั้น
ไอ้ป้องอยู่นั่นเด้ตัว
แซ่บๆ นะคะ
ตอนปลาแดกเยอะๆ
ไม่นอนเหมือนกัน
ตำใส่ปลาร้านะคะ
ฟาดเลยลูกนะ
สดๆ เลย ปลาร้าสดๆ เลย เอายวกยวกเข้าไป
โอ้ย แม่ค้า เขาเนาะจะสิได้จก
แม่ค้าตำส้มตำ
คือว่ามีถามมาล่ะ แกงเหลือง
แซ่บสุด
แกงไปเลย
โซ่หน้าไอโอ๊ตเอ้ย กินสิแล้ว
บีบสามเทื่อน่ะ
เอกสารอยู่ใน
แซ่บๆ นะคะ
แอง แองมาเขา เขาแองเขาสิจกแอง
แล้วก็
มาใครเอาเขา
แกงหน่อไม้ก็เสร็จแล้ว เตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้ว กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย กลุ่มที่สองอยู่ข้างในนะ กลุ่มที่สามก็จะกินข้าวเที่ยง วันศุกร์หรรษาของพวกเรานะคะ
โอ้ย
มานะคะ
เอาก็ดีแต่ว่าเห็นแล้วเราบ่กิน
ดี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 
มากินข้าวเที่ยงนะคะทุกคน
คนแนวนี้เบิดแล้วไอ้
แซ่บนะคะ แกงหน่อไม้ ปิ้งปลานิล ส้มตำปลาร้านะคะ แซ่บๆ นะคะ
ไปช่วยเดี๋ยวบ่เห็นใหญ่
ใหญ่แต่กระโตบ่ เด้ เอาเมื่อเลยเด้
ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ
จังแล้ว แล้วก็หาบ่เห็นกัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ข้อยก็มาแล้วเทื่อหนึ่งก่อนนะ ใบใหญ่
แซ่บเวอร์นะคะ
บินก็เลยเอามาป้า
เอาไปแล้วมาเลยนะคะ
สองใบเด้ก็ใบ
สาว
นึกว่าจะบ่อยากเข้า
ใหญ่หันใบหนึ่ง
บ่อยากเข้าอยากน้ำ อยากออกเนาะ
นี่ว่า
รัศมี
โอ้ย สองคนกินนำกันเนาะ
สาวงามเบอร์
กินกับจบๆ งามๆ ได้
อยากเอาดีๆ ได้กินกินกินแท้
ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย